พรานใจหิน ประพันธ์โดย ตรัยโศก บทที่แปด แม้จะเป็นเพียงคำสั่งหรือคำเตือนหรือคำขอร้องหรืออะไรก็ตามที่เป็นข้อความสั้นๆ ที่ถูกบอกด้วยอาการเร็วปรือก่อนเจ้าตัวจะกระโจนหายไปกับความมืดของผืนป่า แต่ประสบการณ์ด้านงานตำรวจ แม้จะมียศแค่จ่า และประสบการณ์ที่คุ้มครองเจ้าสัวรับเงินเดือนมาหลายปีทำให้จ่ายศเข้าใจทุกอย่างได้รวดเร็วพอๆกับการหันไปสั่งสอนนายจ้างเสียดังลั่นหันหน้าออกคนละฝั่งเอาหลังติดต้นไม้ไว้ตาดูหูฟังระวังให้ดีตอนนี้อะไรก็ตามโจมตีเราแล้ว เจ้าสัววันชัยและวันลบ ทำตามที่สั่งแทบจะในทันทีกระโดดถอยหลังจนกระแทกกับต้นประดู่ดังสนั่นทางด้านจ่ายศเองค่อยๆเสือกเท้าถอยหลังจนห่างออกจากสองนายจ้าง ซึ่งชี้ปลายกระบอกปืนไปคนละฝั่งซ้ายขวาส่วนตนเองชี้ไปด้านข้างด้วยอาการหวาดระแวงเพราะทันทีที่เอวันหายลับไปกับความมืดป่ารอบด้านมีแต่เสียงแสกสากป่านสัตว์สักสิบสักร้อยวิ่งวนกันให้วุ่น เช่นเดียวกันกับลำห้วยซึ่งอยู่ด้านหน้าห่างออกไปจนแสงสว่างจากกองไฟส่องไปไม่ถึง มันแตกซ่าจนหลอนหูทั้งสามเหลียวซ้ายแลขวามองไปตามเสียงจากทิศนั้นทิศนี้ปราการเดียวที่มีก็คือต้นประดู่ใหญ่ด้านหลังส่วนด้านหน้าของแต่ละคนหากอะไรก็ตามโผล่มา โจมตีและยิงสวนไปไม่โดนก็จบเหเท่านั้น แสกเสียงป่าแตกมาจากด้านขวาระยะใกล้มากพร้อมกันนั้นวันลบตวัดปืนขึ้น แต่ในเสี้ยววิก่อนที่ลูกเจ้าสัวจะเหนี่ยวไก จ่ายศกดปากกระบอกปืนให้ชี้ลงดินได้ทัน เสียงปืนแผดลั่นพร้อมเศษหินเศษดินกระจายอย่าพึ่งครับนายน้อยเราไม่รู้ว่านั่นคืออะไรหรือใครหากเป็นสัตว์ก็ดีไปต่อให้ผ่านนั่นบอกว่าแถบนี้ไม่มีบ้านคนก็เถอะแต่อะไรจะรับประกันได้ว่าจะไม่มีคนเข้ามาหาของป่าฉะนั้นตั้งสติหน่อยครับ ใช่ว่าการใจเร็วด่วนได้ลั่นไกออกไปเมื่อครู่ของวันลบจะไม่มีประโยชน์เสียงปืนนัดนั้นทำให้สารพัดเสียงที่เกิดขึ้นเพื่อข่มขวัญรอบทิศเงียบกริบดังไม่เคยเกิดหมู่แมลงกลางคืนหลังจากหายตกใจแล้วก็เริ่มกรีดปีกตะเบงเซ็งแซ่อีกครั้งนั่นจึงพอจะทำให้ทั้งสามได้หายใจคล่องอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ขณะเดียวกันทางด้านไอ้วันที่วิ่งลุยป่าตามรอยเลือดและเสียงแสกสากที่พรวดพลาดนำหน้าอยู่ก็มีอันต้องหยุดชะงักเพราะเสียงปืนเมื่อครู่มันดังมาจากทิศที่นายจ้างอยู่เงี่ยหูฟังอยู่ไม่กี่วินาทีก็ถอนใจหากเป็นเหตุร้ายการยิงต้องมีมากกว่าหนึ่งนัด ดังนั้นมันจึงหันไปตามรอยเสือร้ายตัวนั้นต่อทว่า ช่วงจังหวะที่มันหยุดนิ่งนั้นกลับทำให้มันตกอยู่ในความงุนงงรอยเลือดของไอ้เสือนั้นลากยาวจนไปถึงพุ่มหวายข้างหน้า แต่เสียงแสกสากดังอะไรบางอย่างย่างอ้อมเพื่อรอจังหวะโจมตีช้าๆดันดังอยู่ด้านหลังไอ้วันยังคงยืนนิ่งส่องไฟและจ้องไปยังรอยเลือดหยดสุดท้ายยังดงหวายแต่หูก็เงี่ยฟังไอ้เสียงแสกสากลากเท้ากลับไปกลับมาปานจะยั่วให้กลับไปมองไอ้วันไม่หลงกล แม้เมื่อครู่ชั่วเสี้ยววินาทีมันจะปล่อยใจไปกับความปลอดภัยของคณะนายจ้าง แต่มันก็ไม่ได้เลินเล่อจนไม่รู้ว่าเสือร้ายที่หนีมันอย่างเอาเป็นเอาตายอ้อมกลับมาด้านหลังได้โดยมันไม่รู้ตัวถ้าไม่ใช่ว่าป่าหลอนมันก็แสดงว่าเสือจอมวายร้ายนั้นมีมากกว่าหนึ่งตัว <laughs> มึงร้ายไม่เบานี่ว่า กล้ากลับมาที่นี่อีกทั้งที่เกือบตายมาแล้ว มึงต้องอดกลั้นไว้แค่ไหนที่ไม่บอกไอ้พวกนั้นว่า พื้นที่แถบนี้เป็นป่าอาถรรพ์มันเป็นอาณาเขตของเขาพลาย ตั้งแต่มึงพาพวกมันพ้นก้อนหินพวกนั้นมาแล้วนะ <laughs> ไอ้หนู ชื่ออะไรนะ ไอ้วันใช่ไหม ไอ้วันสะดุ้งเฮือกเมื่อมีเสียงพูดหยอกล้อมาจากด้านหลังอันเป็นแหล่งกำเนิดเสียงแสกสากมันเหลือบตามองต่ำลงใต้เท้าตัวเองบริเวณนั้นเต็มไปด้วยใบไม้สดและขนแห้งบ้างชื้นบ้างอย่างน้อยก็พอจะจุดไฟติด กูจะถือว่ามึงพาเหยื่อมาให้พวกกูเคี้ยวเล่นถึงที่ จะปล่อยให้มึงมีชีวิตรอดไปอีกทีก็แล้วกัน แต่ไอ้สามตัวนั่นคงต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าอยู่กับพวกกู ระหว่างที่ตัวอะไรก็ตามพร่ำอยู่ข้างหลัง ไอ้วันปล่อยมือจากปืนข้างหนึ่งล้วงเอาถุงดินปืนจากกระเป๋าเสื้อด้านล่างขวากำให้มั่นหันควับและขว้างใส่จุดที่น่าจะเป็นต้นเสียงถุงที่ว่าบรรจุด้วยดินปืนที่ถูกบดเป็นผงห่อหุ้มดินประสิวแบบก้อนและแก๊บฉะนั้นเมื่อกระทบเข้ากับอะไรบางอย่างเสียงตู้มพร้อมประกายไฟที่พร้อมจะลุกลามเผาไหม้เชื้อใดๆก็ได้ที่แห้งสนิทจึงเกิดขึ้นนั่นเองไอ้วันจึงได้เห็นว่าไอ้ที่พูดอยู่ข้างหลังมันคืออะไร ครึ่งคนครึ่งเสือสะเก็ดไฟที่แตกซ่านั้นไหม้รามไปตามหญ้าและใบไม้แห้งและชื้นน้อยมันกระเด็นถูกไอ้ครึ่งคนครึ่งเสือจนไหม้ขน ต้องเอามือปัดดับพลันละวันและกระโจนหนีไปยังทิศที่นายจ้างของไอ้วันรออยู่ไอ้วันไม่คิดไล่ตามเพราะเพียงเสี้ยววินาทีที่ได้เห็นเมื่อครู่ก็รู้ว่าคนละตัว แทบจะในวินาทีเดียวกันอีกด้วยที่เสือร้ายซึ่งไอ้วันไล่ตามมาแต่แรกกระโจนไล่ใส่มันจากดงหวายอาจเป็นเพราะเห็นจังหวะเหมาะที่ไอ้วันหันหลังให้แต่แล้วเสือร้ายก็ต้องประหลาดใจเมื่อกรงเล็บของมันหาได้เกี่ยวข่วนถูกเนื้อหนังไอ้วันหลบได้แบบเส้นยาแดงไม่ใช่ว่ามันเก่งไม่ใช่ว่ามันแกร่งแต่เป็นเพราะจังหวะที่หันมาขาไอ้วันเกิดไม่สามัคคีกันพันละวันจนล้มและทันทีที่เสือร้ายผู้พลาดจากการตะปบเหยื่อลงถึงพื้นลูกโดดก็พุ่งจากปลายกระบอกปืนเจาะเข้ากลางหน้าอกมันพอดีนี่ก็ไม่ใช่เพราะไอ้วันแม่นอีกนั่นแหละมันไม่ได้ตั้งใจปืนที่ถือไว้ด้วยมือข้างเดียวกันเกิดลั่นหากผีหาผีป่าสตานที่นั่งอยู่บนคาคบได้เห็นจุดจบของเสือร้ายตัวนั้นคงไม่ไหวหัวเราะจนท้องแข็งไอ้วันล้มเสือได้ด้วยความบังเอิญล้วนๆพอยันกายลุกขึ้นได้ก็จัดการใส่กระสุนนัดใหม่เข้าไปทันทีอย่างน้อยก็กันไว้ก่อนจากนั้นก็ตรงไปยังซากเสือที่นอนสิ้นใจอยู่ไม่ไกลนัก อีกแล้วเหมือนกับคราวนั้นเมื่อสิบปีก่อนเสือตัวนี้แก่ง่อมแต่ยังแข็งแรงแม้ไม่มีบาดแผลเน่าเฟะจนล่าสัตว์อื่นกินไม่ได้แต่ฟันฟางก็เหลือไม่ครบเขี้ยวอันแหลมคมเหลือบนล่างอย่างละซี่ลองเป็นแบบนี้แม้แต่กวางคืนมันกระโจนเข้าตะปบก็มีอันโดนกีบเท้าตบเข้าปลายคางอย่างไม่ต้องสงสัย ฉะนั้นเมื่อเห็นกองไฟจึงรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณว่ามันเกิดจากน้ำมือมนุษย์มนุษย์ที่มันจะล่าได้ง่ายๆเพราะไม่มีเขาไม่มีเขี้ยวแหลมไม่มีเล็บคมแต่มันคิดผิดเพราะมนุษย์ที่มันจะล่ามาพร้อมกับปืนมันจึงต้องนอนตายอยู่ตรงนี้แต่อีกความจริงที่ไอ้วันเริ่มเป็นกังวลมันไม่ได้บอกเล่านายจ้างว่าทางที่มันพามานี้เริ่มเข้าสู่เขตของอาณาบริเวณป่าของเขาพราย ฉะนั้นไอ้ครึ่งคนครึ่งเสือปีศาจสมิงที่วิ่งลุยป่าไปหานายจ้างของมันนั้นล่ะปัญหาที่ต้องแก้โดยไม่มีเวลายั้งคิด ไอ้วันกระโดดข้ามซากเสือและวิ่งกลับไปทางเดิมปรีน่องของมันแกร่งแน่นเพื่อออกแรงให้มากที่สุด เพื่อจะได้ไปถึงที่อยู่ของสามนายจ้างให้เร็วที่สุดแต่ยิ่งวิ่งราวกับยิ่งไกลยิ่งวิ่งราวกับมันพาตัวเองไปคนละทาง นี่สินะ ความอาถรรพ์ของป่าอาณาบริเวณของเขาพลายขณะเดียวกันทางด้านสามนายจ้างแม้ทั่วอาณาบริเวณจะเงียบเสียงไปแล้วแต่สมองที่ถูกกระตุ้นให้ตื่นตัวถึงขีดสุดเล่นเอาเหลียวเลิกลักปืนในมือกำเอาไว้แน่นจนสั่นไม่รู้ตัว จ่ายศคอยหันไปยังทิศทางที่ไอ้วันวิ่งหายไปครั้งแล้วครั้งเล่า ใจหนึ่งก็อยากให้มันโผล่มาสักทีจะได้อุ่นใจแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าที่โผล่หน้าเข้ามาจากเงามืดนั้นเป็นไอ้วัน แล้วมันจะใช่ไอ้วันตัวจริงไหม ไม่นานเกินรอเสียงย่ำเดินผ่านพงไม้ก็ใกล้เข้ามาทั้งสามนายจ้างมองไปยังทิศทางนั้นทันทีวันลบเร่งบรรจุกระสุนที่เมื่อครู่นั้นยิงฝ่ายเจ้าสัววันชัยแม้จะเข้าป่าล่าสัตว์กับพรานมาก็หลายปีตั้งแต่หนุ่มๆจนผมเปลี่ยนเป็นสีดอกเหลาแต่ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่จะรู้สึกหวาดหวั่นเท่าครั้งนี้ ยิ่งประโยคสุดท้ายก่อนไอ้วันจะหายไปนั่นเล่ายิ่งทำให้เจ้าตัวอกสั่นขวัญผวา จำไว้อะไรก็ตามที่โผล่มาแล้วน่าสงสัยต่อให้เป็นฉันยิงมันได้เลย ที่สุดความสงสัยก็มลายหายไปเปลี่ยนเป็นความหวั่นใจแทนเป็นไอ้วันจริงๆที่โผล่หน้าเข้ามาในแสงไฟทว่ามันกลับยืนนิ่งทิ้งระยะห่างจ้องทั้งสามเขม็งไม่ต้องเอ่ยบอกเอ่ยเตือนจ่ายศยกปืนขึ้นเล็งใส่ทันทีทว่านิ้วชี้พาดไว้นอกกรงไกลต่างฝ่ายต่างนิ่งอยู่นานกระทั่งไอ้วันผู้น่าสงสัยเอ่ยขึ้นเสียงเรียบหน้าตายทำไมไม่ยิงถ้าฉันเป็นสมิงตัวที่วิ่งมาทางเนี้ยไม่โดนขบคอกันเลียงตัวไปแล้วหรือ ยังจ่ายศยังไม่ไว้วางใจปืนลูกซองที่ถือยังคาอยู่ที่ระดับอกระยะห่างเพียงสิบเมตรไม่น่าจะขาดเกินนั้นต่อให้ไวเป็นลิงยังไงก็ยิงไม่พลาด เฮ้อสองหมื่นห้าเป็นของฉันแล้วนะอาจจะแก่ไปหน่อยถ้าจะอยู่มานานเดินไปทางนั้นไอ้วันชี้มือไปทางทิศที่ตนเพิ่งโผล่ออกมาสักเกือบเส้นก็จะเจอว่าแต่มันตายแล้วจะเอาไปทำอะไรได้ถ้าไม่รีบแล่เอาหนังไปฟอกก็มีแต่จะเน่าทิ้งเท่านั้นเอง ลดปืนลงเถอะยศ เจ้าสัววันชัยสั่งพร้อมกันนั้นตนเองก็ถอนใจด้วยความโล่งราคาที่อวันว่ามานี้เป็นราคาที่ตนตกลงกับสองเฒ่าไม่มีใครอื่นรู้ถ้าจะมีก็คงเป็นเจ้าตัวพรานผู้ล่านั่นเอง เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะพรุ่งนี้เห็นซากค่อยว่ากัน ว่าแต่พรานเถอะได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าไอ้วันส่ายหน้าทำท่าจะก้าวเข้ามาแต่จ่ายศยังคงแสดงทีท่าไม่มั่นใจ สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็แสนจะธรรมดามันควักเอายาเส้นใบจากขึ้นมาพันช้าๆจุดไม้ขีดชูให้จ่ายศดูก่อนจะจี้ไปที่ปลายมวนสูดควันอัดเข้าเต็มปอดเงยหน้าแหงนมองฟ้าแล้วค่อยๆพ่นออกจนเป็นสายนั่นแหละฝ่ายผู้ติดตามของนายจ้างจึงวางใจไอ้วันทรุดตัวลงนั่งห่างจากกองไฟ พอให้ไออุ่นๆสัมผัสกายนึกไปถึงเรื่องก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีขณะที่มันนั้นหาทางกลับเป็นบ้าเป็นหลังแต่สุดท้ายก็ยังเจอแต่ซากเสือเฒ่าครั้งแล้วครั้งเล่าไอ้สมก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งแม้ไม่ต้องพูดกันแต่ก็รู้ว่านั่นไม่ใช่ผีสางจำแรงมาไอ้สมพยักหน้าให้น้อยๆก่อนออกเดินนำหน้าด้วยอาการทอดน่องไม่รีบร้อนแต่ไอ้วันแทบจะกลายเป็นสับเท้าวิ่ง ถึงอย่างนั้นระยะห่างกลับไม่ลดลงเลยต่อให้เร่งอย่างไรก็เป็นเพียงหลังไวๆลับเหลี่ยมไม้ต้นนั้นต้นนี้เท่านั้นกระทั่งมองเห็นแสงไฟอันเป็นที่อยู่ของคณะนายจ้างนั่นแหละไอ้สมจึงหายไปหายไปเฉยๆโดยไม่บอกไม่กล่าวไม่เอ่ยลาหรือทักทายใดๆบัดนี้ไอ้วันแน่ใจอย่างไร้ข้อกังขาผู้มีพระคุณของมันไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วส่วนจะเป็นอะไรผีปีศาจหรือสมิงสิงสางประเภทไหนก็คงได้รู้ถ้าเจอกันอีกที เป็นอะไรไปผ่านทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นเล่าเจ้าสัววันชัยเอ่ยถามเมื่อเห็นว่าไอ้วันนั่งคีบยาเส้นแต่ไม่ยกขึ้นสูบซ้ำยังแสดงสีหน้าปานจะร้องไห้ปานว่าโลกนี้กำลังจบสิ้นปานว่ามันสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดในดวงใจไปแล้ว เปล่าไม่มีอะไรว่าแต่ก่อนที่ฉันจะกลับมามีอะไรเกิดขึ้นไหมฉันได้ยินเสียงปืนยิงอะไรกัน ปืนลั่นน่ะ จ่ายศตอบสั้นๆไอ้วันพยักหน้าก่อนเอ่ยถามต่อแค่นั้นไม่มีอะไรอีกเลย ใช่แค่นั้นคำตอบยังคงออกจากปากจากจ่ายศเช่นเคยแม้จะไม่มีการเอ่ยถามหรือพูดคุยอะไรกันอีกแต่สีหน้าที่แปลกไปของไอ้วันก็ไม่สามารถลอดพ้นสายตาของจ่ายศไปได้อย่างน้อยผู้ติดตามมากฝีมือคนนี้ก็เป็นรุ่นพ่อจึงใช้ความเป็นผู้ใหญ่เอ่ยถามไปตรงๆมีอะไรก็บอกกันมาเถอะพรานเรายังต้องเดินทางร่วมกันอีกหลายวันความเชื่อใจเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะไม่ทำให้ใครต้องตายด้วยฝีมือพวกเดียวกันเอง สมิงนอกจากเสือแก่ตัวนั้นละยังมีสมิงอีกตัวหนึ่งฉันไล่มันมาทางนี้มันมุ่งหน้ามาทางนี้แน่ๆนั่นแหละฉันถึงถามว่าตั้งแต่ฉันไปจนกลับมาไม่พบอะไรกันบ้างเลยเหรอ จะว่ามีกันก็มีนะ จ่ายศเปรยไอ้วันเหลือบตามองทันทีที่ผ่านออกไป ป่ารอบด้านมีแต่เสียงเหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้มากมายวิ่งวนไปวนมาพากันหลอนไปหมดความจริงเสียงปืนนั่นเป็นการยิงของนายน้อยวันลบอะไรบางอย่างพุ่งมาจากทิศนั้นฉันกลัวจะเป็นคนเลยกดปากกระบอกปืนเอาไว้ทันหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรอีกเลย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อคู่ผ่านบอกว่ามีสมิงหรือก็ไหนผู้ใหญ่บ้านยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าไออาถรรพ์อะไรเทือกเนี้ยจะไม่มีจนกว่าจะเข้าสู่เขตเขาพลายเจ้าสัวหยุดคำถามไว้แค่นั้นราวกับคิดอะไรได้หรือว่าที่นี่ ใช่ตั้งแต่พื้นกองโขดหินที่ต้องพากันปีนขาขวิดมาพวกเราก็เข้าสู่เขตป่าของเขาพลายแล้วไม่สังเกตกันหรือทั้งที่ก่อนจะถึงหมู่โขดหินนั่นน่ะก็ยังมีร่องรอยของคนสัญจรไปมาแต่พอพ้นจากตรงนั้นมาเท่านั้นมันไร้วี่แววเพราะที่นี่เป็นป่าอาถรรพ์กินพื้นที่จนกระทั่งไปถึงเขาพลายไม่มีทั้งพรานและก็คนหาของป่าที่ไหนจะกล้าเข้ามาเจ้าสัวนิ่งไปครู่แต่พรานรู้จักที่ตรงนี้รู้ว่าพ้นจากตรงไหนแล้วจะเจออะไรแสดงว่าพรานเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหมและยังสามารถรอดกลับไปได้ด้วย เกือบไม่รอดไอ้วันตอบเสียงเนือง ฉันน่ะเคยมาที่นี่จริงเมื่อห้าปีก่อนเพราะคิดว่าฉันน่ะเก่งกล้าพอฉันเก่งกว่าพรานทุกคนในหมู่บ้านฉันเลือกมาที่นี่คนเดียวแล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดไอ้วันนิ่งไปนานสามนายจ้างเองก็นิ่งรอให้เกียรติผู้เล่าโดยไม่เร่งเร้าเพราะเข้าใจว่าบางเรื่องมันมีผลกระทบกับจิตใจที่สุดเมื่อมันจุดยาเส้นอัดควันจนพอใจอีกครั้งมันก็เริ่มเล่าย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อนตอนนั้นคือหลังจากที่ไอ้วันเฝ้ากลับไปกลับมาระหว่างหมู่บ้านกับถ้ำใต้ผาทุกๆอาทิตย์หัวควายกวางหนังเสือหมีไอ้วันทำเงินจากสิ่งเหล่านี้จนมันอาจจะกลายเป็นเศรษฐีถ้าไม่ใช่เพราะแบ่งเงินส่วนใหญ่ไปให้สองเท่าด้วยการนั้นไอ้วันจึงทะนงตนว่ากูแน่กูเก่งเทียบเท่าไอ้สมผู้สั่งสอนแทบทุกอย่างยกเว้นคาถาอาคมบางบทที่ได้รับสืบทอดจากลุงคำภายหลังเมื่อดูฤกษ์ดูยามจนเหมาะสมแล้วไอ้วันจึงบ่ายหน้าตรงไปยังเขาพลายเพียงลำพังพกปืนกระสุนอาคมมีดพรานและความมั่นใจไปเต็มเปี่ยมมันลัดเลาะหาทางด้วยการสุ่มกระทั่งไปถึงลานโขดหินนั้นเอาจวนค่ำ ก่อไฟพักผ่อนที่นั่นและที่แห่งนั้นเองที่มันเกือบเอาชีวิตไปทิ้งค่ำคืนนั้นดวงจันทร์กระจ่างเต็มดวงดาวเต็มฟ้าพื้นป่าไม่มีอะไรน่ากลัวไอ้หวันนั่งเคี้ยวเนื้อเค็มเล่นไปพลางๆเพราะนอนไม่หลับจังหวะนั้นเองเสียงใครคนหนึ่งก็เอ่ยทักขึ้น โอ้ โชคดีจังเลยนึกว่าจะต้องหลงป่าอยู่คนเดียวซะแล้ว ไอ้วันหันควับไปทางต้นเสียง ชายชรานายหนึ่งเดินกระย่องกระแย่งปีนไต่ขึ้นมาตามโขดหินน้อยใหญ่โง่ที่แบกอยู่แต่ไร้อาวุธนอกจากมีดพระชัดเลยว่าเป็นคนหาของป่าไอ้วันลดปืนลงจากระดับอกวางพาดไว้บนตักปากกระบอกวาดช้าๆตามองศาที่ชายชราผู้นั้นปีนป่ายกระทั่งทั้งคู่อยู่ห่างกันไม่ถึงสิบเมตรมันจึงลดนกลงเพื่อความปลอดภัย เฮ้อยังเด็กอยู่เลยนี่ว่า เดี๋ยวนี้ผ่านเขาเป็นกันง่ายขนาดนั้นเลยหรือวะ เด็กน้อยอย่างเอ็งยังแบกปืนลูกซองเข้ามาในป่าคนเดียวได้ ตามาจากไหนไม่ใช่คนหมู่บ้านฉันเลยฉันไม่คุ้นหน้าหาของป่ามาหรือ อ๋อข้ามาจากบ้านตีนถ้ำเอ็งรู้จักไหมล่ะไอ้วันขนลุกวาบไม่นึกว่ามันจะเจอคนบ้านเดียวกันก่อนจะย้ายมาอยู่กับไอ้สมแล้วถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง แรกทีเดียวมันตั้งใจจะบอกว่าแต่ก่อนมันเองก็เป็นคนบ้านนั้นและอยากถามว่าเดี๋ยวนี้ที่นั่นเป็นยังไงบ้างแต่ทว่าชายชรากับพูดขึ้นก่อนดูจากที่เองยังเด็กก็คงเป็นคนบ้านนี้แหละนะแล้วไม่มีผู้ใหญ่คนไหนบอกเองหรือว่าเขาพลายน่ะน่ากลัวมีแต่ภูตผีปีศาจที่จ้องแต่จะพุ่งเข้ากัดกินคนทั้งนั้น ฉันก็ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันจากคนที่สอนฉันน่ะแต่ตอนเนี้ยไม่รู้เขาไปอยู่ไหนรู้ไหมเขาทำให้ชาวบ้านเข้าไปเก็บของป่าแถวแถวเขาไผ่ได้เชียวนะ เขาว่าเก่งจนไม่มีภูตผีปีศาจที่ตาว่าตนไหนกล้ายุ่งกับคนอีกเลยไอ้วันเล่าอย่างภูมิใจ อ้อเหรอ <laughs> ว่าแต่เองชื่ออะไรล่ะ วันฉันชื่อวันไอ้วันตอบทันทีทันใดพร้อมยื่นห่อเนื้อเค็มกับน้ำให้นั่นหมายความว่ามือทั้งสองข้างของมันปล่อยจากปืนเรียบร้อยแล้ว ไอ้วันเอ้ยข้าจะบอกให้เขาไผ่น่ะภูตผีปีศาจไม่ไปยุ่งแล้วก็จริงแต่เขาพลายน่ะยังคงหนาแน่นเชียวละแล้วก็นะอาณาเขตของเขาพลายน่ะกว้างแสนกว้างลานโขดหินที่เอ็งกับข้านั่งอยู่นี่ก็ใช่ไอ้วันเย็นว่าไปตามแผ่นหลังเมื่อได้ยินแบบนั้นและยิ่งได้เห็นในตาที่สะท้อนแสงสีเขียววับของชายชรา รอยยิ้มที่แสนน่ากลัวและร่องรอยประหลาดสีเทาๆจางๆ เต้นเร่าราวกับมีชีวิตที่ปรากฏบนใบหน้าและแขนขา ที่สำคัญมันเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นชายชราเอี้ยวตัวไปมาคล้ายจะบิดขี้เกียจก่อนกลายร่างเป็นเสือทีละน้อยในขณะที่ยังมีส่วนของมนุษย์ให้เห็น เสียงเยือกเย็นก็กล่าวขึ้นกลั้นหัวเราะ ขอบใจสำหรับเนื้อเค็ม แต่พวกข้าชอบกินเนื้อสดๆ <laughs> สมองของไอ้วันสั่งให้มันทิ้งเนื้อเค็มและกระบอกน้ำทิ้งคว้าปืนขึ้นมาง้างนกแล้วยิงใส่แสกหน้าก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นเสือเต็มตัวทว่าร่างกายกลับไม่เป็นไปอย่างที่สมองสั่ง มันได้แต่นั่งนิ่งมองชายชราสมิงกลายร่างเป็นเสือใหญ่ไม่ต่ำกว่าแปดศอก และได้แต่นั่งมองเสือร้ายเงื้อกรงเล็บตบเข้าใส่มันเต็มอกจนกลิ้งลงไปซุกตัวอยู่ในซอกหินด้วยว่ามันตัวเล็กจึงร่วงซุกลงไปเสียลึกเกินกว่ามัดกล้ามของท่อนแขนเสือใหญ่จะล้วงเข้าไปคว้าเอาตัวมันได้เสือร้ายทำได้เพียงบีบเนื้อดันกรงเล็บให้กางออกมายาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็สะกิดเขี่ยได้แค่ชายเสื้อของไอ้วันที่นอนตาเหลือกลานจะเป็นลมมิเป็นลมแลแต่แล้วสัญชาตญาณปีศาจในร่างสัตว์ก็ทำให้มันคิดได้มันค่อยๆกลายร่างเป็นชายชราจนขนาดแขนเล็กพอจะสอดแทรกผ่านซอกหินเข้ามาคว้าตัวไอ้วันแต่ก่อนที่จะเกิดขึ้นจู่ๆก็มีเงาดำลึกลับพุ่งกระแทกมันหายไปจากสายตาตลอดเวลาที่อยู่ในซอกหินไอ้วันได้แต่ยินเสียงต่อสู้กันของคนและสัตว์สลับกันไปมาและค่อยๆห่างออกไปห่างออกไปสุดท้ายก็เงียบกริบไปพร้อมกับสติที่ขาดผึงดับวูบของมัน ไอ้วันฟื้นขึ้นพร้อมกับเสื้อตรงหน้าอกที่ถูกเปิดและบาดแผลของกรงเล็บถูกโปะด้วยสมุนไพรจากที่มองไปข้างกายข้าวของทุกอย่างของมันยังอยู่ครบขี้เถ้ากองใหญ่บ่งบอกว่ามันถูกก่อขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ต่ำกว่าสองสามวันเช่นเดียวกับเศษสมุนไพรที่ถูกเปลี่ยนหลายครั้งที่กองเอาไว้ข้างๆบนย่ามของมันมีสมุนไพรชนิดเดียวกันแต่ยังไม่ได้บดจำนวนหนึ่งบาดแผลเจ็บปวดก็จริงแต่ค่อนข้างสมานตัวกันเป็นอย่างดีทุกอย่างมีพร้อมทั้งของใช้ยารักษาและชีวิตน้อยๆของมันแต่ไร้วี่แววว่าใครกันแน่ที่ช่วยให้มันรอดพ้นจากความตายไอ้วันไม่รอช้าเมื่อลุกเดินไหวก็เร่งรีบออกจากบริเวณนั้นแต่ก็ไปหมดแรงฟุบอยู่ชายป่าห่างจากหมู่บ้านไม่มากที่นั่นปลอดภัยมันนอนหลับได้เป็นวันๆโดยไม่มีใครรู้และกลางดึกคืนเดียวกันมันก็แอบกลับเข้าหมู่บ้านและอยู่รักษาตัวจนหายนับแต่นั้นมามันจึงไม่คิดย่างกรายเข้าไปในเขาพรายอีกเลยจนวันนี้ นั่นแหละคือการเข้ามายังเขตเขาพรายครั้งแรกหากไม่มีเงาลึกลับช่วยเอาไว้ฉันคงตายไปแล้ว ไอ้วันบอกเสียงเรียบหน้าตายเช่นเคย